สวัสดีค่ะ วันนี้จะเป็นเช้าวันแรกของการกระโดดร่มนะคะ อากาศดีมาก หลังจากที่มีการบีบกันเสร็จนะคะ นักโดดจะต้องขึ้นรถบัสไปเพื่อไปที่สนามบินนะคะ เพื่อทำการโดดนะคะ ซึ่งจำแรกนะคะ ครูกับพี่ๆนะคะ ชวนให้น้ำไปนั่งรถเล่นนะคะ ไปดูบรรยากาศตอนที่พี่ๆเขาจะโดดกันนะคะ แต่แล้วในวันนั้น เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
เข้าไปเลย
เอา
เฮ้ยเบรกมือเอาออกยังอ่ะ
มันลมเนี่ยเห็นไหมครับ
โดยเฉพาะพี่หมูว่าต้องดันเลยน้ำหนักเยอะ หาเรื่องเลยอ่ะ หาข้ออ้างเลยพี่หมูอ่ะ
สรุปคือรถติดหล่มนะคะ พวกเราต้องลงจากรถเพื่อไปช่วยเข็นกันนะคะ หลังจากเข็นเสร็จนะคะ ก็ได้ขึ้นรถนะคะ ไม่ใช่รถบัสนะคะ แต่เป็นรถกระบะค่ะ มีพี่ๆนะคะ กวักมือเรียกให้น้ำขึ้นรถนะคะ ซึ่งน้ำก็ขึ้นรถไปแล้วนะคะ นั่งได้ไม่ถึง 5 วิ และครูก็กวักมือเรียกให้มาขึ้นคันสีน้ำเงินด้านหน้า นั่งไม่ถึง 2 วิค่ะ มีคนตะโกนมาบอกว่าอย่าเพิ่งไป มาช่วยกันเข็นก่อน เอางงมากค่ะ อันนี้คืองงจริง คือแบบว่าเพิ่งหย่อนก้นนั่งเมื่อกี้นี่เอง ให้ลุกไวมาก และแล้วเราก็มาถึงสนามโดดจนได้นะคะ กว่าจะมาถึงกันได้นะคะ ก็ต้องใช้แรงเหมือนกันนะคะ และนี่นะคะก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของน้ำเลยนะคะ ที่มาสัมผัสชีวิตนักโดดนะคะ เอาจริง น้ำรู้สึกมันเท่มาก มาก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 คือแบบว่าเฮ้ยคือแบบพอพี่เขาแต่งชุดนักโดดอะคือมันเท่มากๆอะทุกคนแล้วตอนที่เดินขึ้นเครื่อง คือแบบ มันเป็นอะไรที่แบบว่า อุ๊ยแบบ สุดยอดมาก คือมันเท่จริงๆเว้ยน้ำชอบมาก และนี่นะคะเป็นครูเอ็มครูที่ให้โอกาสน้ำนะคะ ที่ทำให้น้ำได้มีโอกาสมาเรียนโดดร่มในวันนี้นะคะ และก็ทำให้วันนี้นะคะ น้ำได้มีโอกาสกระโดดร่มแบบ Tandem ค่ะ ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมาก เพราะว่าการกระโดดร่มครั้งนี้นะคะ จะเป็นการกระโดดร่มออกจากเครื่องครั้งแรกของน้ำในชีวิตเลยค่ะ หลังจากที่ขึ้นเครื่องแล้วนะคะ ความรู้สึกจากความตื่นเต้นนะคะ กลายมาเป็นความกังวลค่ะ ตอนนั้นนี่นั่งคิดเลยนะคะ ว่ามาทำอะไรที่นี่วะ แล้วเราจะลงไปรอดปลอดภัยไหม คือแบบกังวลมากๆเลยนะคะ แต่ตอนนั้นคือถอยไม่ได้แล้วนะคะ ยังไงเราก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะคะ ยังไงเราก็ต้องโดดลงให้ได้ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าการโดดจะเป็นยังไง
เรายกขาได้เลยไหมคะ
เดี๋ยวน้ำจะมาเล่าความรู้สึกตอนที่กระโดดให้ฟังนะคะ
ตอนที่กระโดดลงมานะคะ คือจะเห็นได้เลยว่าหน้าน้ำมีความกังวลมากๆนะคะ คือไม่ได้กลัวความสูงนะคะ แต่กลัวว่าตัวเองจะจำขั้นตอนที่ครูบรีฟไม่ได้ แต่จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลย เราแค่รู้สึกกลัวตัวเองนะคะ กลัวว่าตัวเองจะทำไม่ได้ค่ะ
ซึ่งการกระโดดร่มครั้งนี้นะคะ น้ำอยากให้มันเป็น first impression ที่ดีนะคะ ก็คือเราอยากจะทำตามขั้นตอนทุกขั้นตอนที่ครูบอกให้ได้เป๊ะๆนะคะ จะได้เป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็เป็นแรงผลักดันในการกระโดดจัมป์ต่อไปนะคะ ซึ่งต่อไปเนี่ยเราจะต้องไปโซโล่เดี่ยวให้ได้นะคะ และการมาโดด Tandem เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่พิสูจน์ใจเรานะคะ ว่าเราจะสามารถกระโดดต่อไปได้หรือเปล่าใน next level นะคะ
ซึ่งในระหว่างโดดนะคะ ก็ไม่คิดว่าครูจะตามมาถ่ายนะคะ แล้วครูก็ให้สัญญาณ น้ำก็ทำตามสัญญาณที่ครูบอกนะคะ ตามที่เรียนมาเลย สัญญาณที่ครูให้นะคะ ก็จะเป็นการให้มองเครื่องวัดนะคะ ซึ่งน้ำก็พยายามมองแล้วนะคะ แต่แบบว่าคือมันมองเห็นแหละ แต่ด้วยความที่เราไม่มีแว่นนะคะ แว่นกันลม มันก็เลยทำให้การมองเห็นลำบากมากยิ่งขึ้นนะคะ น้ำพยายามมองแล้วนะคะ คือเห็นทุกอย่างที่ครูแบบว่าให้สัญญาณเลยนะคะ แต่ลมมันแรงมากๆนะคะ ต้องสู้กับลมจริงๆอะ
ตอนนั้นคือแบบว่าคิดเลยนะคะ ว่าจะทำยังไงให้เราอะสามารถที่จะแบบว่าอยู่ได้ โดยที่แบบว่าต้องสู้กับลมไม่ได้อะแล้วถ้าเราโซโล่เดี่ยวคนเดียวอะเราจะสู้กับลมยังไง คือแบบตอนนั้นคือกัดฟันแบบสุดฤทธิ์เลยนะคะ พยายามเกร็งตัวให้นิ่งที่สุดนะคะ แล้วก็สู้กับลมให้มัน ไม่ไปไหนนะคะ คือมันต้องล็อกท่าโดยการเกร็งตัวเพื่อให้มันได้ลอยบนอากาศนิ่งที่สุดนะคะ แล้วมันจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่ครูเก็บมือแล้วให้เราแดะเองนะคะ ตอนนั้นนะคือครูอยากรู้ว่าเราอ่ะจะเอาไหวไหม และตอนนั้นนะคะ เป็นจังหวะที่น้ำอ่ะรู้แล้วนะคะ ว่าจะทำยังไงให้ลอยแบบนิ่งๆได้นะคะ ก็เลยเอาอยู่ค่ะ
แต่จะบอกว่ายิ่งความสูงลดลงนะคะ ลมก็ยิ่งแรงขึ้นนะคะ ช่วงนั้นนี่คือกัดฟันแล้วอะภาวนาให้เมื่อไหร่มันจะ 6,000 สักที เพราะว่าวันนั้นนะคะครูบอกว่าจะเปิดร่มตอนที่ความสูง 6,000 นะคะ ก็รอรอแล้วรออีกจนถึงความสูงที่ 6,000 นะคะ ครูก็ได้ทำการเปิดร่มค่ะ
และความรู้สึกตอนที่เปิดร่มอ่ะทุกคนความรู้สึกเหมือนกระโดดขึ้นไปบนสวรรค์เลยคือแบบว่ามันไวมาก
ในระหว่างที่เปิดร่มแล้วนะคะ ครูก็จะสอนวิธีการบังคับร่มนะคะ การดูสนามโดด วิธีการบังคับร่มลงพื้นนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ ก็เป็นแบบว่าอีกหนึ่งประสบการณ์นะคะที่หาจากที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าไม่ได้มาโดด Tandem ก็ไม่มีใครทำให้ดูค่ะ และนี่นะคะก็เป็นประสบการณ์โดด Tandem ครั้งแรกของน้ำนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ ในการกระโดด Tandem ครั้งที่ 2 ค่ะ